อืม จิตจิตไปต้องหลายวันนะพันถึงจิตอ่ะจิตต้องโทรมาหาพันบ้างนะ
ค่ะจิตอะโทรอยู่แล้วแต่พันเนี่ยต้องอยู่บ้านนะแล้วก็ห้ามเที่ยวด้วยรู้ไหม
อ่ะน้องจิต ห้ามโทรค่ะ ไม่ได้นะคะสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้เขาเข้มงวดมากค่ะห้ามใช้โทรศัพท์นะคะห้ามดูโทรทัศน์ห้ามอ่านหนังสือพิมพ์พูดง่ายๆว่าห้ามติดต่อกับโลกภายนอกค่ะนี่ขนาดเรากันเองนะยังห้ามพูดกันเลยรู้ไหม อืม
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าจุดประสงค์ความมุ่งหมายของเขานี่นะคะก็คือสงบจิตสงบใจของพวกเราฝึกเอาไว้ค่ะไม่ให้ถูกรบกวน
ฮะ ฮะ นั่นก็หมายความว่า ตลอด เจ็ดวันเนี่ย คือไม่มีการติดต่อใดๆผมไม่โทรหาจิตไม่ได้จิตโทรหาผมไม่ได้ ติดต่อเขาไม่ได้เลย ตายตายตายผมต้องตายแน่ๆผมต้องคิดถึงเมียตายแน่ๆเลยจิตอย่าไปนะอย่าไป
งั้นจิต
อย่าไป
ไม่ไปก็ได้ค่ะพัน
โอ้ยแต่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 นึกฟังดูแล้วมันคุ้นๆค่ะเมื่อเช้านี้นะคะคุณกำชัยก็อำลาอาลัยเมียแบบนี้เลยค่ะพูดจาแบบนี้เปียบเลยโถน่าสงสาร
อุ้ยแหมเปรมของดิฉันเนี่ยก็น้อยหน้าซะที่ไหนล่ะคะรู้ว่าดิฉันจะจากบ้านไปเจ็ดวันนะคะหงอยเหงาเศร้าสร้อยเหมือนหมาป่วยเลยนะคะอุ้ยนี่หงอยเหงาเศร้าสร้อยมาล่วงหน้ามาตั้งเจ็ดแปดวันแล้วนะคะ
ก็อย่างนี้แหละครับ ผู้ชาย รับผิดชอบต่อครอบครัวรักครอบครัว รักเมีย อันเป็นที่เทิดทูนยิ่งโธ่ เออจิตจิตจิตเออไม่ทราบว่าสถานเออสถานศึกษาธรรมะเนี่ยคือว่าที่อยู่มันอยู่ตรงไหนมันยังไงเดี๋ยวเกิดว่าผมมีเรื่องอะไรผมจะได้ติดต่อกันไปได้
ก็ได้นะคะจะบอกให้ว่าที่นี่นะคะอาจารย์ที่สอนการทำสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านมาจากประเทศญี่ปุ่นเมืองนางโงย่าค่ะเพราะฉะนั้นสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้นะคะก็เลยชื่อเป็นญี่ปุ่นค่ะชื่อว่าสถานปฏิบัติธรรมอินางโง รับเฉพาะผู้หญิงล้วนๆเท่านั้นล่ะค่ะ
อุ้ย อีนางโง่
ค่ะ
แหมแค่ฟังนี่ก็เกิดศรัทธาขึ้นมาในจิตใจเลยนะคะ
รับรองนะคะที่นี่จะมีแต่ผู้หญิงฉลาดฉลาดอย่างเราเท่านั้นที่จะค้นหาสถานที่แบบนี้
โอ้ย
อยากไปเร็วๆจังเลย
ไปกันเถอะค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอขึ้นรถครับเดี๋ยวผมขับรถไปส่งให้ครับ ครับผม อีหน้าโง่ ชื่อแปลกๆวะ อีหน้าโง่เออดูเหมาะสม
ชายไทยหัวใจสิง <laughs> ลูกเมียไม่อยู่ต้องฉลองกันหน่อย ไม่ได้ ต้องมีเพื่อนต้องแบ่งปันความสุขให้เพื่อน <laughs> ไอ้เปรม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 ไอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับ ขอเรียนสายคุณเปรมมานานครับ ใครเหรอครับ ก็นายแกไง <laughs> เปรมเฮ้ยคืนนี้ฉลองกันหน่อยฮะลุยราตรีกันหน่อย
อุ้ยคงไม่ได้หรอกครับบอสครับ
ทำไมอ่ะเฮ้ยแกกลัวอะไรวะเฮ้ยลูกเมียไม่อยู่แล้วกลัวอะไรวะในใจหมา
หากลัวไม่ครับบอสครับ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพวกเราไม่ได้กลัวอะไรเลย พอเมียเราเลี้ยวออกจากบ้านปั๊บผมกับไอ้พันก็มุ่งหน้ามาพัทยาเลยครับ <laughs> ยังไงผมต้องขอโทษบอสด้วยนะครับที่ไม่ได้ชวนเพราะผมรู้ว่าพรุ่งนี้นะบอสมีประชุมส่วนผมสองคนนะหยุดผมก็เลยมุ่งหน้าพัทยาเลยเอาเป็นว่ากลับไปมีอะไรเดี๋ยวเราเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับบอสครับ
วางหูไปซะแล้ว แล้วจะทำไงวะเนี่ย โอ้ นกขมิ้นเหลืองอ่อน นกขมิ้น <laughs> ก็ได้วันนี้ไอ้มิ้น จะบิน เดียว <laughs>
แม่พี่เปรม
ฮะ
ว่าเราน่าจะเชิญท่านรองมาที่นี่ตั้งแต่แรกกับเราตั้งแต่ตอนแรกก็ดีนะ
เฮ้ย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  เชิญมาทำไม เยาะเย้ยกันเป็นกิโลกิโลอย่างนั้นนั่นน่ะชวนมาทำไม นี่อยู่กันเองบ้างจะได้ฝึกจะได้รู้ว่าฝีมือในการจีบสาวจีบเด็กนี่ของเรายังมีอยู่หรือเปล่า ส่วนคนแก่อย่างบอสให้อยู่แบบแก่ๆไปจะได้รู้สึกซะบ้าง
ล่าเหยื่อ <laughs> สวมวิญญาณล่าเหยื่อ <laughs> สวัสดีครับ เปล่าไม่ครับ <laughs> ตามผู้ชายไว้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาสองคนเหรอครับ มีที่ว่างครับเปล่าครับ จำคนผิดครับ มีมีพวกแห้วกระป๋องไหมเออ เอองั้นเอาไอ้นี่ไอ้นี่แล้วกัน
สวัสดีครับเสี่ย
เฮ้ย น้องพูดกับฉันเหรอ
ครับ เออเสี่ยมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ครั้งแรกนะครับเสี่ย เดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้าเสี่ยมาเลยครับผมจำเสี่ยได้แน่นอนเลยครับ
เดี๋ยว ไม่ต้อง โชคดีมาถึงเองนี่
ทำไมนะครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้ขอบคุณมากครับเสี่ยโอ้โหนี่ให้ผมหมดเลยนะครับ
รู้ไหมทำไมจะให้แกมากขนาดนี้เพราะว่าตั้งแต่ฉันเข้ามาในนี่แกเป็นมนุษย์คนแรกที่พูดกับฉัน นี่คือสัญญาณบอกว่ามิตรภาพมีจริงรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะ
ขอบคุณนะครับเสี่ยขอบคุณมากครับ เสี่ยเดี๋ยวกลับมาเยี่ยมเลยครับเสี่ย
โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อ มาร้านเหล้าทั้งทีคุยกับเด็กเฝ้าส้วม เออ เออน้อง เช็คบิล ลายมือ ดวงมันเป็นยังไง เออ
พี่ขา พี่ขา
อุ้ย
ค่ะพี่นั่นแหละค่ะ คือผู้คือแนนมากับพวกเพื่อนนะคะที่นั่งอยู่โต๊ะนู้นนะคะ พวกเราเห็นพี่นั่งอยู่คนเดียวท่าทางเหงาเหงา เออถ้าไม่รังเกียจไปจอยกับพวกหนูไหมคะ โต๊ะนู้นเลยค่ะ เชิญค่ะ
น้องเฮ้ยอย่าเพิ่งเช็คบิลเก็บไว้ก่อนนะ ครู่ครู่ความเจริญมาสู่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับนำไปเลยครับนำไปเลยครับ ตายมือนิ่มจังครับ แหมเมื่อกี้แอบทักเล่นตัวใช่ไหมครับ นี่คำชายครับเรียกว่าบิลลี่ก็ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแคครับสวัสดีครับ แหมน่ารักทุกคนเลยครับน้องแนนเนี่ยครับ
ก็ฉันน่ารัก เมียเธอยังชอบทำร้ายใครละมันจะทนเธอไหว มีเมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน
พี่วาน ตื่นยังอ่ะ
โอ้ยจะให้ตื่นได้ยังไงล่ะ พี่วันยังไม่ได้หลับเลย โอ้ย คิดถึงคุณกำชัยอ่ะ
ก่อยว่ามัน แปลกๆนะ มันขั้นเนื้อขั้นตัว ปวดหลังด้วย
จิตก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ จิตอะหิวข้าวจนปวดท้องไปหมดแล้วนะคะ จิตไม่เคยเลยนะคะต้องมาอดข้าวเย็นน่ะ
พี่ก็หิวค่ะ
เฮ้ย ไม่รู้ว่า พวกสามีของพวกเราเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คิดถึงจังเลยอ่ะ
แหม พี่เปรมพี่เปรม ผม ผมปิ๊งปังอยู่คนหนึ่ง ต้องมองผมด้วยเสื้อแดงเสื้อแดงนั่งตรงนู้นอ่ะยังไงยังไงใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมเข้าไปเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุยเลยไหม
เสื้อแดงอะเหรอ พันห้า หิ้วได้เลย
จริงเหรอพี่ นี่เป็นผู้หญิงอย่างว่า นี่มองดูไม่รู้เลยเนี่ยไม่น่าละเขามองผมด้วยสายตาแปลกๆอ่ะ อ่ะ อ่ะเออเสื้อแดงไม่เอาละไม่เอาละเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นเสื้อดำ เสื้อดำเป็นไงพี่เสื้อเสื้อดำ
เสื้อดำอ่ะ <laughs> ดีดีดีเสื้อดำดีสองพันห้า
ที่พี่รู้หมดเลย พี่นี่ผู้หญิงอย่างว่าหมดเลยเหรอพี่ โธ่พี่ นี่มันไม่มีผู้หญิงดีๆเหลือไว้ให้เราบ้างเลยอะพี่เนี่ย
ผู้หญิงนี่ดี
ฮะ
มี
ไหน
แพงสู้ไม่ไหวหรอก
อ้าวพี่อ้าวมาพัทยาทีมันพกตังกันมา
<laughs> พูดเล่นแต่เย็น
โธ่พูดเล่นกับผมได้ไง
ๆนี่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  มูฟสายตามาทางโต๊ะข้างๆนู้นเกาะอกนะเห็นไหมเกาะอก
คนไหนคนคนทางริมริมนี่ป่ะ
มาพัทยาไม่ต้องไปเกาะล้านเกาะอกนี่แหละเกาะอก
เออแล้วอย่างนี้ไม่ห้าพันอ่ะพี่
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เกี่ยว
พี่พี่พี่แต่ ดูหน้าตา เขาจะอ่อนๆดูยังเด็กๆอยู่เลยอะแบบว่า เราก็อายุมากกว่า เขาดูเหมือนจะประมาณรอบสองรอบเลยนะแล้วงี้มันจะเขาจะสนเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้พัน อายุนี่เป็นเพียงตัวเลข สำคัญชั้นไหน มันอยู่ที่ฝีมือเว้ยฝีมือ <laughs> เดี๋ยวแกคอยดูฉันแล้วกัน <laughs> ก่อนอื่น
ครับ
ยอมใจ
นี่พี่จะลุยเหรอ
เชื่อไหมขนาดพุ่งกลับเข้ามาขอพี่นะพี่ไม่ยอมเป็นพระเอกเพราะพี่ไม่อยากเข้าวงการบันเทิง
โอ้ยคิดไปเองวะ
แต่
แต่ว่าพี่กำชัยคุยสนุกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าน่าเสียดายอะค่ะพี่พวกเราอะจะต้องมูฟไปที่อื่นกันแล้วแหละ
อ้าวทำไมอะ
ก็แต่ว่ายังไงพี่ไปต่อพวกเราไหมคะ
เออคือ
ใช่ค่ะพี่คุยกำลังคุยสนุกกันเลยหรือว่าพี่กลัวเมียพี่ว่าคะ
อ่ะโอ้โหพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้ตบหน้าพี่เลยดีกว่านี่ ถ้าพี่มีเมียนะพี่จะมาที่ได้ไงไอ้ที่ว่ามาได้เพราะเมียไม่มีไง <laughs> คนนี้กลัวที่ไหนกลัวที่ไหน <laughs> อ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวอาจจะต้องขอไปล้างไม้ล้างมือเล็กน้อยนะนะเออบอยบอยเช็คบิลด้วย <laughs> นี่ของผมนี่ สีอะไรเอ่ยบัตรทอง <laughs> อ่ะนะ อ่า
งั้นเดี๋ยวพวกหนูลงไปรอที่ลานจอดรถนะคะ
ได้จะได้โอ้ยมือนิ่มนะ มือนิ่ม นี่นี่โทษนะคะเออหนูหนู เคยเห็นความไวอันเหลือเชื่อไหมทุกคนนับหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเห็นเถอะลูกไปแล้ว
เออเฮ้ยน้องถามหน่อยได้ปะ
ครับ
อยู่ในนี้เหงาบ้างปะ
อ๋อก็ไม่เหงาครับเพราะว่ามีคนเข้าออกบ่อยครับแต่เวลาที่อยู่คนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันนะครับ
เออวันนี้จะบอกความจริงสัจธรรมของชีวิตให้